ปั่นเข้าเส้น
ครับกลับมาพบกับช่วงที่ 3 ของ Variety Travel นะครับกับช่วงปั่นเข้าเส้นกับพี่ช้างลาโคนิกครับ
ปั่น ครับช่วงนี้ก็จักรยานล้วนๆเลยนะครับคุณเหม่งครับ
ครับพี่ช้างเดี๋ยวผมขออนุญาตทวนคำถามเพื่อแจกเสื้อในรายการกันสักนิดนึงก่อนนะครับเป็นเสื้อโปโลสีขาวสวยทีเดียวนะครับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านผู้ฟังสามารถส่ง
ได้เลย สวยมาก
SMS เข้ามาร่วมรุ้นรับเสื้อได้นะครับโดยส่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีคำบรรยายนะครับให้อยู่ภายในหนึ่งข้อความว่า
เท่
ไปเที่ยวที่ไหนมีจุดเด่นที่เที่ยวอย่างไรนะครับส่งเข้ามาร่วมลุ้นรับเสื้อโปโลได้นะครับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ส่งมาเลยครับททท
พี่ช้างเดี๋ยว SMS กันนิดนึงก่อนนี่น่าจะเข้ากับพี่ช้างมากเลยนะครับ
ได้ ครับว่ามาเลย
อะไรเนี่ยเป็นคนน้ำหนัก 98 นะครับเริ่มต้นคุมอาหารแล้วก็ปั่นจักรยานทุกวันวันละ 10 กิโลครบ 1 เดือนดีใจมากครับน้ำหนักลดเหลือ 92 เลยอยากจะให้กำลังใจท่านที่ลดน้ำหนักทุกคนนะครับ ใจอย่างเดียวเลยสำคัญมากนะครับผมทำได้คุณก็ทำได้
ถูกต้องครับขอปรบมือให้นะครับคุณลดไปตั้งเกือบ10กิโลแค่ปั่นแค่10กิโลนะต่อวัน
ทุกวันทุกวัน
หลังจากที่เรามาคุยกันเหม่งเกี่ยวกับว่าการปั่นจักรยานลดน้ำหนักรักษาโรคเนี่ยในแฟนเพจของผมนะครับแล้วก็ใน
ครับ
Facebook ต่างๆเนี่ยคนอ้วนๆเนี่ยออกมาปั่นจักรยานแล้วก็ถ่ายรูปนะ
ครับ
after before after before ได้ผลอย่างน้องคนเนี้ย
ครับ
คุณปั่นให้มากกว่านี้ไกลกว่านี้นะ
อืม
คุณจะเหลือสักผมว่าคุณสามารถทำได้70กิโลเลย
อ่า
เอ้ยอันนี้เป็นเคล็ดลับการลดความอ้วนที่ดีมากๆเลยนะครับผมกำลังจะมีเรื่องมาพูดว่าคนอ้วนออกมาปั่นจักรยานในแฟนเพจผมจะมีนะครับถ้าเกิดคุณรูปสวยๆเนี่ย
ครับ ครับ
ผมจะเอารูปคุณมาลงมาโชว์ผมจะดูดรูปเท่ๆของแต่ละคนเนี่ย
อืม
บางคนไม่รู้ตัวนะคุณอาจจะมาโชว์อยู่ในแฟนเพจของผมนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วตะกี้บอกทททแจกเสื้อ
ใช่
คุณหนึ่งวันนี้ทอท
วันนี้ พี่ช้างมีเตรียมอะไรมา
มีครับว่าเมื่อเช้านี้มีทริปที่มาร่วมทำบุญกันมาร่วมปั่นนะครับกันแล้วก็ทำสร้างประโยชน์ให้กับ
ครับ
สังคมนะครับเป็นทริปของทอทหรือบริษัทท่าอากาศยานเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
จัดกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรตินะครับพระมิ่งขวัญดวงใจไทย
อืม ครับ
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะครับก็
อ๋อ
มีการจัดขึ้นมาให้มาร่วมปั่นจักรยานกันนะครับลงทะเบียนแล้วก็นำเศษอลูมิเนียม
ครับ
ที่ไม่ใช้อะไหล่จักรยานต่างๆมาเพื่อเอามาใส่กล่องบริจาคให้กับมูลนิธิทำขาเทียม
อืม
นะผมไม่ได้ไปเมื่อเช้านี้นะครับเพราะถ้าเป็นเมื่อวานคงแย่ฝนตก
ครับ อ่ะ
วันนี้โอเคผ่านไปได้ด้วยดีแหมใครมีเฟรมอลูมิเนียมแบบหรูๆเท่ๆไปบริจาคแล้วคงทำได้หลายขาเนาะ
ครับ
<laughs> ผมยังชวนคุณเบ่งเอ๊ะเราจะเอาไปบริจาคดีไหม
เฟรมหนึ่งนี่ไม่ธรรมดาเขามีสามารถทำได้จากพวก
<laughs> E-Five 40,000 นั่น อลูมิเนียม
ไอที่เป
ที่เปิดิโค้กฝาโค้กกระป๋องโค้กอะไรพวกเนี้ย
ด กระป๋องน้ำอัดลม อ่าครับ
นะครับถ้ามีก็ไปช่วยบริจาคอันนี้คือการเริ่ม ทำความดีเมื่อเช้านี้ของทริปนี้นะครับ
ครับ
อีกทริปหนึ่งเรามาคุยเรื่องทริปจักรยานก่อน
ไปไหนดีครับพี่
อีกทริปหนึ่งสำหรับพวกขาแรง
ครับ
ขาแรงนี่แรงจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าคือคุณขวาแรงจริงๆถึงจะไปทริปนี้นะครับเป็นงานแข่งขันของ
ครับ
งานแข่งวันวิสาขะนะครับวิเศษชัยชาญ
อ๋ อ
last week เขาเขียนเลยว่าที่อ่างทอง
ใกล้ๆ ครับใกล้ๆเรานี่เอง
จังหวัด ใกล้ๆฮะใกล้ๆขับรถแป๊บเดียวเขาบอกว่ามีสำหรับมืออาชีพหรือว่าไม่อาชีพที่คิดว่าตัวเองแข็งแรงพอคุณเบ่งต้อง
ครับ
AV 40หมายความว่า70กิโลเมตรคุณต้องปั่นให้จบที่1ชั่วโมง45นาที
อืมเอเวอเรสต์ AV คือเอเวอเรสต์
AV คือ average
ครับ
ถ้า70กิโล1ชั่วโมง45นาทีคุณต้องปั่นด้วยความเร็ว40กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่า
average
ครับ
ถ้าเกิดคุณ35หรืออะไร
ปั่นเร็วขวาได้ปั่น
ช้ากว่าก็
ช้าขวาได้แต่ว่า average ต้องอยู่ที่40ก็คือ average ก็คือค่าเฉลี่ย
คือให้ ใช่ ถ้าคุณช้าตรงนี้คุณก็ต้องไปเร่ง40กว่า
ครับ
เพื่อที่จะชดเชย40คุณถึงจะจบทัน
อืม
ถึงจะได้รับเหรียญ
ครับ
ไอ้งานนี้วัดใจของคนแข็งแรงจริงๆนะ
ครับ
ผมก็เตือนว่าสมมติว่าคุณซ้อมไม่พร้อมคุณก็ไปลงไฟอื่น
อืม
ฉะนั้นว่าอันนี้สำหรับคนแข็งแรงเพื่อนผมไปหลายคนนะแต่ผมไม่ไหวอ่ะ <laughs> ไม่ไหวนะครับ
<laughs> เส้นทางระยะทาง200กิโล
จาก200กิโลไม่ถึง200กิโล70กิโลเอง
อ๋อ
70 กิโลเมตรแต่ว่าคุณให้เวลาคุณปั่นแค่1 ชั่วโมง 45 1ชั่วโมง15ถ้าเกิดเขาจับปึ้งคุณออกสตาร์ทปุ๊บ1ชั่วโมง45คุณยังไม่เข้ามาแสดงว่าคุณไม่ผ่าน
แต่ต้องทำความเร็วอ๋อครับ ครับ
แต่คุณจะผ่านได้คุณต้องเอเวอเรสต์40กิโลเมตรต่อชั่วโมง
งานมีเมื่อไหร่นะครับพี่
งานมีนะครับวันที่7มิถุนายนนี้นะครับ
ครับ
ก็สมัครได้เลยนะครับสำหรับขาแรงเท่านั้นนะผมเตือนแล้วก็มีเรื่องน่าเศร้า สำหรับ คนที่แบบว่าจริงๆก็คือขาแรงนะร่างกายไม่พร้อมไปปั่นเมื่อวานนี้เสียชีวิต
ครับ อ๋อ
heart attack หัวใจวายนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับ
ครับ
ผู้เสียชีวิตนะครับพี่ป๊อปของเรานี่เองนะครับก็อยู่ในกลุ่มปั่นลิโก้คุณเหม่ง
ครับ อืมอืม
คือพี่ป๊อปคนนี้ เป็นนักปั่นมานานพอสมควรนะครับก็ขออนุญาตเอาประวัติท่านมาพูดนะฮะ
ครับ อืมอืม
เป็นผู้ช่วยผู้จัดการอยู่ธนาคารกรุงไทย
อ๋อ
ท่านปั่นมานานแล้ว
ครับ
ก็ปั่นกับกลุ่มลีโก้นะครับปั่นกับกลุ่มแล้วเป็นกลุ่มเพื่อนผมทั้งนั้นเลย
ครับ
เมื่อวานนี้ผมก็ได้ข่าวมาตั้งแต่ว่า ไปปั่นกันประมาณเกือบ 7-8 คนกับ10 คนนะไปบางปะอินอยุธยา
อืมอืม
เส้นทางคลองเปรมอ่ะ
ครับ
พอปั่นไปก็จะมีสภากาแฟตรงปั๊มบางจากปั๊มปตท.อะไรสักอย่างเนี่ยเสร็จปุ๊บก็จะแวะทางขากลับออกมาเนี่ย
ครับ
ปั่นด้วยความเร็วเมื่อวานอากาศดีนะ
อืม
อากาศคือหนึ่งไม่ร้อนไม่มีฝน
อืม
ไม่อ้าวนะครับก็ปั่นกันไปสนุกสนานไม่มีอาการอะไรเลย
ครับ
พอออกจากปั๊มสภากาแฟเพื่อจะกลับมาคลองเปรมเนี่ยออกมาได้สักพักหนึ่ง 7-8 คนพี่ป๊อปก็ขึ้นไปลาก
ครับ
ด้วยความเร็วประมาณ 35 35 นี
อ๋อขึ้น่ไปแล้วก็คือขึ้นไปนำ
ถ้า ขึ้นไปนำจะเหนื่อยไงที่ก็คือถ้าไม่แข็งแรงพอครับ
กลุ่มครับ ครับ
ขึ้นไปปั่น35นี่ถือว่าแรงนะ
อืม
และอายุท่านก็49ย่าง50อ่ะ
ครับ
จริงๆก็ไม่เยอะไปนะฮะจริงๆท่านแข็งแรงแล้วก็
ถือว่าไม่ กำลังต้องบอกว่ากำลังดีเลยด้วยซ้
กำลังดีครับซึ่งปกติแล้วการซ้อมต่างๆหรืออะไรถ้าเกิดว่าคุณอยู่อายุขนาดนี้การปั่นจักรยานขนาดนี้ ไม่ทำให้คุณบาดเจ็บมากนะครับ
ำครับ
บังเอิญว่าพี่ป๊อปของเราเนี่ย ร่างกายป่วยเป็นหืดหอบ
อืม
อาการหืดหอบนี่ การออกกำลังกายแรงๆหัวใจแรงๆนี่น่ากลัวนะที่สนามเขียวที่มี heart attack ก็เกิดจากป่วยหืดหอบ
เป็นโรคประจำตัวของท่านอยู่แล้วครับ
ใช่โรคประจำตัวโรคประจำตัวของท่านอยู่แล้วเป็นหืดหอบนะครับแต่ว่าปั่นมาจนรักษาจนไปหาหมออาการหืดหอบนี่หายไปนานแล้วนะ
อืม
ไม่ต้องกินยาแล้วนะ
ครับ
เสร็จปุ๊บ อีกข้อหนึ่งวิเคราะห์ออกมาว่า2หืดหอบหายไปปั่นที่ AV เขาว่า heart rate ขึ้น170ถือว่าสูงนะครับ
อืม
ถือว่าสูงแต่ถ้าเกิดเป็นนักกีฬาที่ปั่นจักรยานแล้วก็เล่นอย่างต่อเนื่องเนี่ย170นี่ผมว่าใช้ได้
สูงมากครับสูงมาก ก็ไม่สูงเกินไปถ้าออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้ว
ใช่ใช่ เพราะว่าเขาหัวใจของเขาต้องแข็งแรงกว่าคนที่ไม่เล่นกีฬาอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็170ของเขาปั่น170มาตลอดนานมาแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่เมื่อวานนี้เนี่ยพอขึ้นไปถึงจุดนั้นเพื่อนก็ปั่นตามไปเห็นอาการของพี่ป๊อปเขารู้สึกเหนื่อยก็ให้เขาลงมาอยู่เกาะข้างหลังสุดไงฮะ
ครับ อืม ครับ
หลังจากนั้นไปสักพักหนึ่ง ก็มีคนบอกว่าคันสุดท้ายล้มลงไปทุกคนไปดู
อืม
พี่ป๊อปล้มลงไปโดยที่ไม่ได้ป้องกันตัวเลยอ่ะ คุณเหม่งเข้าใจไหมคือขายังติดคลิป
อืม ครับ
ไม่สะบัดออกคือไม่ยั้งมือ
ติด กริปอยู่
คลิปติดอยู่เลยติดอยู่กับที่บันไดถีบจักรยานเลยปกติด้วยสัญชาตญาณต้องดีดออก
ครับ ครับ อืมอืม
หรือไม่ก็ต้องเอามือหรืออะไรกันนี่แบบพี่ก็ล้มลงไปปุ๊บหน้าลงพื้นหมายว่า
ครับ
หมดสติอ่ะ
อืม
ทุกคนก็มาช่วยกันจนกระทั่ง ดูอาการไม่ดีหน้าเริ่มซีดมากมีรถปิกอัพคันหนึ่งนะฮะเมื่อเช้านี้ก็โพสต์มาเป็นพวกพักพวกกันพอดีเลยเป็นพี่สาวก็ช่วยกันนำขึ้นไปบนรถรู้สึกหัวใจแผ่วเบามากอ่ะ
ครับ อืมอืม ครับ
ต้องทำการปั๊ม
อ๋อ
เหมือนหยุดไปแล้วนะปั๊มขึ้นมานะกว่าจะถึงโรงพยาบาลก็ประมาณสัก10
ครับ
นาที
อืม
ไปถึงโรงพยาบาลก็ลงอีกก็ได้ปั๊มช่วยกันขึ้นมาก็อยู่ในโรงพยาบาลจนถึงทุ่มนึงอ่ะ
ครับ
ท่านก็เสียชีวิตไป
อืม
เสร็จหมอก็บอกว่า อาการที่เสียชีวิตนี่น่าเกิดจาก กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด มันก็คือหัวใจวายเนาะ
อ๋อ ครับ
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการพักผ่อนน้อยท่านทำงานแบงก์อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะนอนน้อยนะครับเคยมีอาการ
อืม
ในแบงค์ครั้งหนึ่งแล้วว่าอยู่ๆก็วูบไปแล้วตัวเขียวหายใจไม่ออกเนี่ยมันมีฟ้องไง
ครับ อืม
แต่เขาเล่นกีฬาช่วยได้นะแต่ว่าบางผมว่าอุบัติเหตุบางครั้งมันเกิดขึ้นได้
ครับ
ก็อยากจะเตือนนักปั่นว่าการที่คุณจะออกกำลังกายเนี่ยจะมาเล่น weekend อย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์มาปั่นกันไกลๆแรงๆผมว่า
ครับ
สิ่งแรกนะ พักผ่อนให้เพียงพอในคืนนั้นเลยฮะ
อืม
ต้องนอนให้อิ่มนะเหม่ง
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณ
เสียใจกับครอบครัวด้วยนะ
ครับแล้วก็เน้นย้ำนะเน้นย้ำในเรื่องของการออกกำลังกายหรือจริงๆไม่ต้องทำอะไรหรอกใน จะเป็นปั่นจักรยานหรือจะเป็นปั่นแนวอื่นเนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ
ทุกอย่าง ถูกครับ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วระหว่างอาทิตย์นี่
ครับ
เป็นกีฬาจักรยานแปลกนะ
ครับ
คุณต้องซ้อมอ่ะอยู่ๆเป็น weekend แบบนักปั่นแบบมาใช้เสาร์อาทิตย์แล้วคุณมาถึงปุ๊บทุกคนเขาซ้อมแอบซ้อมกันทั้งนั้นน่ะ
ครับ
อย่างพวกผมก็แอบซ้อมเวโรโดมทุกคนทำงานหมดมาแต่เช้า
อืม
พอซ้อมเสร็จก็ 8-9 โมงครึ่งแล้วไปทำงานเพื่อว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะได้ปั่น ตามเพื่อนทันสนุกสนาน
ครับ
จริงๆเป็นกีฬาที่แปลกคุณเหม่งถ้าคุณเหม่งมาติดอย่างน้องบอกว่าเขาปั่นทุกวันปั่นแล้วผอมเนี่ยเขาเริ่มติดแล้วเข้าเส้นแล้วปั่นเข้าเส้นแล้ว
อ่าครับ ครับ
นะครับแล้วการซ้อมเนี่ยก็มีหลายรูปแบบ กีฬาที่ ทำให้เราแข็งแรงและดีที่สุด safe ที่สุดประหยัดที่สุดคือ มี3อย่างนะว่ายน้ำจักรยาน
อ่า แล้วก็วิ่ง
วิ่งก็มีไตรกีฬา
อ่า ครับ
นะครับพอดีว่าไตรกีฬาตัวนี้เป็นกีฬาที่ดีที่สุด safe ที่สุดประหยัดที่สุดทำให้คุณแข็งแรงที่สุด
อืม แล้วก็คือต้องบอกในเรื่องของความสะดวกด้วยครับพี่ช้างคือเขาสามารถที่จะ คือพื้นที่เนี่ยไม่ต้องไปลำบากหามากอะนะถ้า
ไม่จำเป็น
อืม
คุณหาที่เหมาะสม
ครับ
ผมเลยพอดีพูดถึงว่าต้องฝึกซ้อมต้องทำยังไงให้เป็นเป้าหมายนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาที่ SMS กันสักนิดนึงครับพี่ช้างครับปั่นรอบที่สนามสุวรรณภูมิก็สวยดีนะครับก็มีเวลาให้ปั่นอีกเดือนนึงเดี๋ยวสิ้นเดือนมิถุนาก็จะปิดปรับปรุงแล้วก็เปิดห้องใหม่นี่จะอลังการงานสร้าง
ได้ครับ ปิดซ่อมปิดปรับปรุง อลังการมากแล้วก็ความปลอดภัยสูงครับเพราะว่าเราจะเปลี่ยนการจากปั่นออกปั๊บออกไปทางขวาแล้วก็จะไปทางซ้าย
ครับ แล้วก็ปั่นกลางคืนได้ด้วย
ถูกต้องมีไฟอันนั้นเป็นของขวัญของชาวนักปั่นกรุงเทพเลยนะครับ
ครับอีก SMS หนึ่งครับพี่ช้างติดตามปั่นเข้าเส้นทุกอาทิตย์ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับใครเอ่ย
ก็เป็นสมาชิกของพี่ช้างเบอร์ลงท้าย 0303 บอกบทไม่ได้นะครับ
โอ้ เดี๋ยวโทรไปยืมตังค์โอ้
<laughs> โอ้ครับ
เมื่อกี้พูดถึงไตรกีฬาคุณเมง
ครับ
วันนี้ผมมีไฮไลท์ที่เกี่ยวกับไตรกีฬาผมว่ากีฬามันต้องซ้อมคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณหาเวลาอย่างคุณบอกว่าคุณหาเวลามันสักนิดหน่อยสถานที่ไม่ต้องมากนะครับ
อืม ครับ
ผมมีแนะนำไม่แนะนำผู้
มีที่ไหนครับพี่
คนคนหนึ่งดีกว่าผมว่าเป็นอะไรอ่ะสาวน้อยมหัศจรรย์
ที่เล่นไตรกรีฑา
โคไตรกีฬาที่ผมว่ากีฬา3อย่างนี้เป็นสุดยอดของกีฬาเนี่ย
เออ
นะครับผม
ต้องมีร่างกายที่แข็งแรงมาก
ถูกต้องผมว่าใจทำได้มาก่อนเมื่อกี้น้องเขาบอกว่า
ๆครับ
ใจเขาทำได้คุณก็ทำได้ใจทำได้ร่างกายก็ทำได้ใจสั่งมา
อ้าย
เหมือนชื่อเพลง โอเค
<laughs> ครับ
นะครับสาวน้อยมหัศจรรย์ของเราคือใครรู้ไหม
ครับ
เอาผมบอกเลยเล็กกาก้าเฮ้ย
เล็กกาก้า
อันนี้เป็นญาติกับเลดี้กาก้าป่ะเนี่ย
เออ
ไม่ใช่
<laughs> ก็
คือเล็กกาก้าเดี๋ยวมีที่มาที่ไปคือกาก้าอะไรจริงๆมันชื่อเล็กบ้าบ้า
อ๋อแต่ว่าเรียกกันให้
ไม่ก็มาสวยๆจริงๆเล็กก็เป็นคนสนุกสนานนะครับเป็นประชาสัมพันธ์
สวยๆกัน ครับ
ของสาวประชาสัมพันธ์ของคุณรู้จักสมศักดิ์ชลาชนที่ทำผมดังๆ
อ๋อก็เป็นประชาสัมพันธ์ให้กับพี่เล็ก
เป็นประชาสัมพันธ์ให้พี่เล็กสมศักดิ์ชลาชนซึ่งอยู่คริสตัลพาร์คเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
นะครับเล็กนี่เป็นประชาสัมพันธ์ทำมา11ปีแล้ว
อืม
เขาชอบกีฬานะครับตัวเขาเล็กๆน่ารักแบบป๊อกแพ็กผมเห็นครั้งแรกบอก เด็กน้อยคนนี้สาวน้อยคนนี้
อืมอายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ประมาณ
คุณ ทรง ประมาณ30กว่า
อ๋อครับ
เขาบอกว่าสาวน้อยคนนี้ผมประมาณเลยเขามาซ้อมอยู่บอกคนนี้อนาคตเป็นนักกีฬาทรงเนี้ยทรงโปรเลยผมคุยกับเพื่อนนะครับ
อืม ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยผมมาเริ่มก่อนว่าเล็กเนี่ยเขาชอบกีฬาวิ่งมาก่อนเมื่อก่อนนี้เขาเป็นคนชอบกีฬาครับวิ่ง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 จนแบบ
ครับ
เพื่อไปจุดหมายเขาก็ไปแข่งซ้อมแค่10กิโลมีพรรคพวกชวนไปแข่งที่สิงคโปร์
อืม
นะครับไปวิ่ง10 กิโลไปวิ่ง40กว่ากิโลกลับ
โอ้ย นี่ นี่เป็นระดับอินเตอร์ด้วยคือไปแข่งที่ประเทศอื่น
ไปอินเตอร์ go inter แต่ไปกลับมานี่แบบว่านอนไม่หลับ3คืน
ครับ
ซ้อม10 กิโลไปวิ่ง40กว่ากิโลคุณน่ะประมาทละนะก็กลับมาก็เลยเหมือนหยุดไม่อยากวิ่งละ
ครับ
ก็พักไปเลยครับจนแบบมาวันหนึ่งก็ทนไม่ไหวมันอ้วนไง
อืม
กลับมาวิ่งใหม่บอกว่าวิ่งใหม่รู้สึกเจ็บขาแล้วแหละเพราะว่าคุณไม่ได้เล่นกีฬาจนกล้ามเนื้อมันจำไงพอเจ็บขาก็รู้สึกท้ออีกละ
ครับ อ่า
ก็มีเพื่อนชวนไปปั่นจักรยานก็ปั่นไม่เป็นนะ
ครับ
ฟุ้งฟิ้งจักรยานยืมอ่ะ
โอ้
แบบว่าคนนู้นให้นู้นนี่มาประกอบก็ไปปั่นที่สวนผึ้งซึ่งเคยคุยว่าสวนผึ้งนี่ Amazing มากนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางปั่นจักรยานท่องเที่ยว
เส้นทางที่ ผมแนะนำเลยครับไปหาคุณเอ๋ก็ได้คุณเอ๋นี่
ครับ อากาศดีด้วย
ดีมากๆผมเป็นเส้นทางที่ผมไปบ่อยแล้วชอบต้องไปนะสำหรับปั่นจักรยานสวนผึ้งเล็กกาก้านี่ก็ไปปั่นสวนผึ้งหลังจากที่ไปปั่นปุ๊บไปรอบสวนผึ้งได้สัก
ครับ
30-40 กิโลอ่ะ
ครับ
40 กิโลกับ ลมตีหน้าวิวสวยมากนะครับอันนี้แบบโอ้โหยอมรับสวยจริงกลับมาติดใจเลยครับ
อืม ครับ
ก็แบบอยากปั่นจักรยานละ
อืมที่สวนผึ้งเดี๋ยวผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็เขาจะมีไร่ปอเทืองก็จะเป็นดอกไม้ที่สวยอีกจุดหนึ่งเลยนะครับว่าเป็นเส้นทางบังคับปั่นท่องเที่ยวที่ต้องปั่นผ่าน
ได้ ต้องผ่านใช่ไหมคุณ
อ่าสวยเลยสวยเลย
ปออะไรนะปอ
ปอเทืองครับดอกเป็นสีเหลืองเป็นพืชตระกูลถั่วอ่า
เดี๋ยวเมกต้องบอกมันอยู่จุดไหนวันหลังมาคุยผมจะได้บอกแนะนำให้ผ่านไปแล้วไปดูไปถ่ายรูปกัน
อ่า คือที่สวนผึ้งเนี่ยเส้นทางปั่นจักรยานเขาจะทำเป็นวงกลม
เป็นกลมๆ ถูกรอบเขา
ครับ อ่าคือจุดเนี้
ครับ
ยถ้าไปติดต่อในเรื่องของพื้นที่จะประสานงานนะครับก็สามารถสอบถามได้ที่พื้นที่ได้เลยอ่า
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าคุณเอ๋เขาก็ลง Facebook บอกใครจะมาสวนผึ้งมีอะไรก็ชวนเขาจะมาช่วยปั่นสาวสวยเนี่ยนะขาแรงก็ขอเส้นทางอย่างที่เหม่งพูดนะครับ
ครับ ครับทททที่ในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีก็เขาก็ active มากเลยนะพี่ช้าง
Active
ครับ
วันนี้ก็มีทริปของราชบุรีนะ
อ่า
บ้านโป่งทริปใหญ่เหมือนกันโอเคกลับมาที่คุณเล็กกาก้านิดนึงหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็ไปมาเริ่มปั่นจักรยานแล้วเริ่มชอบครับก็ฝึกซ้อมเลยหาจักรยาน
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเจอเฮียเซ้งเฮียเซ้งนี่ก็ปั่นซ้อมที่เวโรโดกับผมอยู่ว่า
ครับ
เฮียเซ้งนี่เป็นไอรอนแมนไง
อ
เป็นนักกีฬาแข็งแรงมากโอ้โหผมปั่นกับเขาคุณก็โอ้โหแข็งแรง
ืม ครับ
เจ้าเล็กกาก้านี่เขาก็เป็นคนแบบมานะ จากปั่นจักรยานปุ๊บ อยากปั่นจักรยานละชอบก็ทุกคนก็ส่งเสริมเอาปั่นจักรยานไปปุ๊บพอเห็นนี่เซ้งหนูอยากเป็นไอรอนแมน เฮ้ยว่ายน้ำเป็นยัง
<laughs> ครับ
ก็บอกป๋อมแปมอ่ะใช่ป่ะเขามาซ้อมจักรยานกับผมที่เวโรโดมนะพอได้จักรยานประกอบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมาซ้อมความเร็ว20ต้นๆเนี่ยคือพวกเราแค่แบบ warm อ่ะเขาร้องกรี๊ดๆแล้วอุ้ยทำไมมันเร็วอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
เขาซ้อมปุ๊บเอาเดี๋ยวหนูจะไปไตรกีฬาแล้วแบบไปว่ายน้ำที่ไหนบอกนี่ไงสระตรงเนี้ย
ครับ อืม
ของการกีฬาแห่งประเทศไทยเขาก็ไปซ้อมว่ายก็เนี่ยวันนี้หนูว่ายได้ 1,000 เมตร 2,000 เมตรสุดท้าย4 เดือนเนี่ยผมไม่เห็นเขาอีกทีในเฟซเขาไปแข่งไตรกีฬาที่ชะอำ
ครับ อืม
ไตรลีก
อันนี้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
เป็นเรื่องแล้วมันสำหรับพวกผมผู้ชายเนี่ย
ครับ
มีเพื่อนที่ไตรกีฬาหลายคนไปเนี่ยถูกซ้อมกันเป็นปีนะ
อืมอืม
เจ้าเล็กนี่ซ้อม4 เดือน
เอออันนี้จริงจังมากนะเพราะผมดูจากเพื่อนผม
ครับ
อีกท่านหนึ่งเป็นผู้สื่อข่าวช่องน้อยสี ออกทีวีอยู่เขาก็ไปแข่งนะ
แข่งไตรกีฬาเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เออ
มันต้องแข็งแรง
แต่เขาฟิตมากแต่เขาฟิตมากต้องบอกเออ
ใช่ไหมฟิตมาก นี่ผู้หญิงตัวเล็กๆซ้อม4 เดือนจากไม่เคยปั่นจักรยานก็มาซ้อมเพื่อไปงานเนี้ย
ครับ
แล้วก็ไปซ้อมว่ายน้ำแต่เขา ชะอำมันต้องว่ายทะเลไง ก่อนไป1
อ๋อ
วีคเขาลงทุน เขานั่งรถไปพักเพื่อไปซ้อมว่ายทะเลเนี่ย
ครับ
1.5 กิโลเมตร
อืม
1,500 เมตรอ่ะ
ครับ
กิโลครึ่งอ่ะเขาไปซ้อมจริงถ้าไม่ซ้อมก่อนนะให้ผมเป็นนักว่ายน้ำเหมือนกันนะ
ครับ
ให้ผม 1,500 เมตร 2,000 เมตรผมว่ายในสระนันซอฟได้ถ้าเกิดผมลงทะเลผมว่าผมจมอ่ะ
โอ้โห เออไม่ธรรมดานะต้องบอกว่าว่ายน้ำในทะเลแล้วก็ทะเลช่วงนี้เนี่ยคือจริงๆมันเป็นหน้าที่เหมาะกับการว่ายน้ำทะเลแต่ว่า
มันเป็นหน้าช่ วงนั้นมันเหมาะ
ช่วงนี้มีมรสุมฤดูร้อนอยู่โอ้โห
ใช่ช่วงที่ว่าแข่งมันพอดีไงแต่การว่ายทะเลจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณไม่กลัวนะ
ครับ ครับ
ว่ายง่ายกว่า
อืม
พูดหลายคนละว่ายง่ายกว่าเสร็จเล็กเขาก็ไปซ้อมหลังจากนั้นก็กลับมาก็ไปแข่งเลยฮะ
อ๋อ ครับ
ไปแข่งเสร็จเขาแข่งรุ่นอายุ 30-40 ทั้งหมดมี260 คน
ครับ
ผมก็ไม่รู้เจ้าเล็กกาก้าเนี่ยเขาจะเก่งขนาดไหนกลับมาพี่หนูได้ที่11จาก260คนเฮ้ยทั้งผู้หญิงผู้ชายเฮ้ยอยู่ซ้อมแค่นี้ที่11เลยเหรอเขาบอกเนี่ยขนาดหนูปั่นจักรยานแบบหมดแรงนะเนี่ยเฮ้ยไม่หมดแกที่1อ่ะดิ
เฮ้ย ครับ <laughs>
และคือได้มีจัดเลี้ยงแรงเหลือครับปั่นก็เอ้ยเข้าที่11นี่ไม่ธรรมดานะคุณเป็นเซเลบของไตรกีฬาไปแล้วอะ
อืม อ่า
ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาบอกเขาดังมากกว่าคนได้ที่1เพราะอะไรวะ
ครับ
พอมีปาร์ตี้กลางคืนนี่เปิดเพลงดิ้นเนี่ยเขาดิ้นตั้งแต่เพลงแรกเพลงสุดท้ายอ่ะ
โอ้โหอันนี้ไม่ธรรมดานะคือไปแข่งมาแล้วเออ
ยังมีแรงดิ
กลางคืนยังดิ้นได้
แล้วตัวเล็กๆน่ารักคุณเล็กน่ารักถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นคุณเล็กหน้าตาเป็นไงเข้าไปแฟนเพจของปั่นเข้าเส้นนะครับผมก็จะมีรูปของคุณเล็กกาก้าเนี่ยเป้าหมายไม่พอวันนั้นที่เขาแข่งได้ที่11คุณเบ่งรู้ไหมเขาว่ามันแค่ไตรกีฬาลีกมันไม่ใช่ไอรอนแมน
<laughs> ครับ ครับ ครับ
คือว่ายน้ำ 1,500 เมตร
อืม
ปั่นหลังจากนั้นปั่นจักรยานอีก40กิโล
อืมฮึ
นะครับวิ่งอีก10กิโลถ้าคุณทำ3อย่างในเวลาเดียวกันได้เนี่ยคุณไม่ธรรมดานะ
ทำตามลำดับ
ตามลำดับเขา
<laughs> ในตลอดทั้งทริปเขาครับอ่าฮะ
เสร็จแล้วเป้าหมายเขาไม่แค่นั้นนะ
ครับ
เป้าหมายของเล็กเขาคือพูดเอาไว้ผมจะรอดูคุณต่อไปคุณเล็กกาก้านะครับเขาจะไปไอรอนแมนอย่างที่เขาประกาศว่าที่มาเลเซียนะครับที่ลังกาวีทริปใหญ่ทริปนี้เขามากันทั่วโลกคือว่ายน้ำ
ครับ อืม ครับ อ่ะ
3,800 เมตร
เฮ้ย
3เกือบ4กิโลอ่ะ
ครับ
ทะเล2จักรยาน180กิโลเมตร
อืม
วิ่งอีก42กิโลเมตรคุณพระเจ้าช่วย
อ่า
คุณเล็กครับซ้อมเยอะๆนะผมว่าคุณทำได้
ซ้อมเยอะๆเตรียมความพร้อมเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพออืมผมว่าสำคัญอยู่นะ
เตรียมความพร้อม นี่ไงผมเลยบอกว่า
ครับ
ถ้าใจคุณทำได้นะร่างกายคุณก็ทำได้เพราะว่าผมว่าคุณเล็กเขาทำได้อยู่แล้วครับที่ลังกาวีเพราะว่ากีฬาเนี่ย มันเป็นยาวิเศษนะครับคุณต้องปรุงยาตัวนี้ด้วยตัวคุณเองฉะนั้นหมอให้คุณไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับ
คุณปรุงด้วยตัวคุณเองคุณซ้อมครับซ้อมไม่ถูกวิธีด้วย
อืม ครับ
นะครับร่างกายคุณพร้อมคุณค่อยไปเล่นกีฬาถ้าเกิดไม่พร้อม
อืม
อันตรายถึงชีวิตได้นะคุณเหม่งนะครับ
ครับ พี่ช้างเมื่อสักครู่นี้ที่อ่างทองอำเภอวิเศษชัยชาญเนี่ยถ้าอยากจะรู้หรือว่าอยากดูรายละเอียดเนี่ยไปดูได้ที่ไหนครับปั่นเข้าเส้น
ปั่นเข้าเส้นเดี๋ยวผมยังไม่ได้แชร์อันนี้เดี๋ยวหลังจากรายการนี้ผมจะแชร์ของท่านผู้ว่าเข้ามา
ครับ อ่า
ของวาไรตี้เซเวลก็คงมีแล้วนะฮะเพราะว่าทุกอย่างตอนนี้ผมว่ากระแสจักรยานเนี่ยทั่ว
ครับ
ประเทศทั่วโลกเลยดีกว่าผมกล้าว่าทั่วโลกเลยว่าในที่สิงคโปร์ผมได้
อืม ครับ
แชร์มาลงในแฟนเพจนะครับ
ครับ
ของเขามีโอ้โหพิพิธภัณฑ์นะตั้งแต่ว่าชิมาโน่เกิดขึ้นมาไงมีโอ้โห
อืม
ถนนเส้นปั่นเขาจะมีคน ชวนปั่นอ่ะ
ครับ
เป็นปลุกกระแสที่สิงคโปร์เนี่ยคุณอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมจะมาพูดสักครั้งหนึ่ง
ต้องบอกว่ากระแสโลกเนี่ยเขามีมานานมาก
นานมากไทยของเรามาปี2ปีนี้ผมว่าเกิดบูม
ครับ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ในยุโรปที่หรือในเอเชียเท่านั้นนะครับ
เอเชียเท่านั้น
คือทางอเมริกาใต้เนี่ยเขาเป็นอีกทวีปหนึ่งเลยนะครับที่
ครับ
มีประชาชนทั่วๆไปเนี่ยปั่นจักรยานกันเยอะมาก
ปั่นกันเยอะฮะ
ครับ
ปั่นกันเยอะมากแต่นี่พอคุณปั่นจักรยานมันมีหลายคุณเบ่งมันก็มีหลายแบบใช่ไหมคุณจะปั่นแบบไหนปั่นเพื่อพัฒนาปั่นเพื่ออะไรของผมมี
มีหลายแบบใช่
เอาวันนี้จะพอมีเวลานิดหนึ่ง
ครับ
ในพูดถึงการซ้อมถ้าเกิดคุณร่างกายพร้อมคุณซ้อมอย่างถูกวิธีเนี่ย
ครับ
คุณไปปั่นคุณก็จะสนุก
อ่า
คุณเบ่งผมเอาซ้อมง่ายๆเลยนะฮะผมจะใช้แค่3ข้อสมมติว่าการซ้อมคือแอโรบิกก็คือการซ้อม คุณต้องแข็งแรงละปั่นให้สม่ำเสมอนะครับที่โซนความเร็วไม่เร็วไปไม่ช้าไป
อืมเป็นการวอร์ม
ไม่วอร์มอะซ้อมเลยเป็นชั่วโมงอะสมมติว่าผมปั่นความเร็วที่ 30กิโล
เป็นการเตรียมความพร้อมอ๋อซ้อมเลย ครับ
AV 30อะ
อืม
30ใน1ชั่วโมง30กิโลเมตร
ครับ
ผมก็จะปั่นด้วยความเร็วสม่ำเสมอตรงนั้นอะ หรือถ้า AV 35ผมก็จะปั่นความเร็ว35 ให้มันอยู่ใน1ชั่วโมงคือไม่มีการกระชากอะไรเลย
อืม ครับ ครับ เออผมอยากถามมาตั้งนานแล้วครับพี่ช้างคือถ้าเป็นกีฬาประเภทอื่นเนี่ยเขาต้องมี
ครับ
warm up warm down
มี
แต่ว่าจักรยานเนี่ยลักษณะของการ warm up warm down นี่จะเหมือนกับกีฬาทั่วๆไปหรือเปล่าฮะ
ทุกกีฬาต้องมีครับคุณเหม่งตื่นขึ้นมาคุณก่อนจะขึ้นหลังจักรยานเนี่ยคุณวอร์มด้วยการยืดเส้นยืดสายเนี่ย
ครับ อืม
นะครับคุณคือท่ามันไม่ต่างกับว่ายน้ำอะไรต่างๆคือยืดเส้นยืดสายให้เส้นคุณหายยืดอ่ะถ้าเราใช้ขาในการปั่นเยอะใช่ไหมครับคุณก็ใช้ท่ายืดเส้นขา
ครับ อืม ครับ อ่า
นะสัก10 นาทีก็ยังดี
ครับ
นะครับคุณต้องวอร์มหมดทุกกีฬาไม่งั้นคุณมีสิทธิ์บาดเจ็บนะครับแต่ที่พูดถึงว่าการซ้อมแอโรบิกเนี่ย
อืม ครับแอโรบิก
แอโรบิกคือปั่นความเร็วสม่ำเสมอยาวๆ
ครับ endurance อืม
endurance นี่สำหรับเนี่ยที่ผมจะไปทริปทางไกล อาทิตย์หน้าต้องมาคุยแล้วเอาเด็ก200กิโลนะครับ
ครับ
ที่ระยองเนี่ย
อ่า
ที่ตะกี้บอกว่าที่
เห็นว่า
ลานหินขาวสตาร์ทลานหินขาว
ตาลานอินข่าวแล้วก็ปั่นบนเส้นทางเฉลิมบูรพาชลทิศ
หาดแม่ลำพึง อาทิตย์ใช่ไปที่สวนแล้วก็กลับมา200กิโลเนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องซ้อม endurance
อืม
endurance คือความอดทนอ่ะ
ครับ
คือเราต้องปั่นทางไกลให้ยาวๆแล้วก็ ปั่นไปเรื่อยๆความเร็วแต่ endurance นี่ความเร็วไม่สูงนัก
ครับ
ความเร็วอาจจะอยู่ที่ AV สัก27 แต่เขาก็อย่างที่เหม่งบอกว่าบวกลบเอานะ
ครับ
ปุ๊บคุณต้องปั่นได้200กิโลนั่นคือซ้อม endurance นะครับ
แม่น่าอิจฉาจริงๆเลยเพราะว่าเป็นเส้นทางปั่นจักรยานที่
สวยสวยมาก
เลียบชายทะเลแล้วก็สวยหลายจุดเลยนะครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมกลับมาวันเสาร์กลางคืนจะมาคุยเลยเพราะว่าทีผมไปมาแล้วล่ะผมไปแต่ว่าผมไม่เคยไปทริปอย่างนี้ไงฮะ
ครับ ครับพี่ช้างไปแล้วอย่าลืมไปแวะรับประทานอาหารทะเลแค่จุดสตาร์ทของพี่เนี่ยต้องหาดแม่ลำพึงเนี่ย
นั่นแหละผมไป ชื่อร้านอะไรเดี๋ยวจะมาบอกผมไปละจะ
เขามีร้านทะเลซีฟู้ดที่เป็นเพิง
ใช่นั่นแหละ
ติดต่อกันแล้วก็เอาของทะเลสดๆ
อร่อยมาก สดๆนั่นแหละไป
ขึ้นมาทำมีหอยเชลล์ผัดเนย
กั้
อ่า
งหิน
กั้ง
เอ
นึ่ง้
ยร้านอะไรนะร้านเจ๊อะไรสักอย่างนะครับ
ปูทะเลทั้งปูม้า โอ้ยพี่เอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยแซ่บมากต้องบอกเลยว่า
สุดๆหลายร้าน
คือไม่ได้แค่ร้านเดียวนะเขาเป็นมีสองสามร้านอยู่ด้วยกันเลย
เดี๋ยวผมจะแนะนำเดี๋ยวจะลงรูปด้วยฮะว่ามีร้านไหนเชียร์กันไปเลยเชียร์กันเลยนะว่าผมไปทานมาแล้ว2
ครับ
ครั้งร้านเนี้ยแต่ผมจำชื่อไม่ได้
ครับ
นะครับเป็นชื่อคุณผู้หญิงสักคนแต่ที่คุณแบ่งนิดนึงเดี๋ยวไม่จบเมื่อกี้การซ้อมแอโรบิกใช่ไหมฮะก็คือการซ้อมแบบว่าปั่นด้วยความเร็วสม่ำเสมอไม่ช้าไม่เร็ว
อ่า ครับ ครับ อืมอืม ครับ
ยาวๆแล้ว endurance ก็คือปั่นไม่เร็วมากแต่ว่าอึดๆยาวๆไกลๆตากแดดตากฝนไปปั่นทั้งวันนะครับและ
ครับ
interval นี่คือการปั่นที่ไม่เซ็งแล้วมันจะให้การตอบสนองของการปั่นจักรยานพัฒนาได้เร็วที่สุด
อืม ไม่เซ็งยังไงครับพี่
คือหนึ่งสมมติว่าแอโรบิกเราจะปั่นความเร็วสม่ำเสมอใช่ interval นี่หมายความว่าเราปั่นไปเรื่อยๆหนึ่งคือเหมือนกับปั่นแอโรบิก แต่ในจังหวะหนึ่งเราก็จะเร่งความเร็ว
อ๋อ
สมมติสัก 15 นาที
ช้าสลับเร็ว
ช้าสลับเร็ว 15 นาทีเราอาจจะขึ้นไปยืนโยกสัก5
ครับ
ถึง 15 วิ
ครับ
ปัจจุบันต้องซ้อมยืนโยกครับเผื่อขึ้นขาทำให้กล้ามเนื้อแล้วก็เป็นการพักตูด
ครับ อื
<laughs> พักตูดแล้วก็ทำให้การอะไรกรดแลคติกต่างๆมันจะสลายด้วยนะการยืนโยก2สลับกับการพอลงมาปุ๊บคุณก็สปรินต์ขึ้นไปเลย
ม ครับ ครับ
บวกรอบขาเข้าไปอีกสัก10 รอบนี่เอาข้อมูลเข้ามานะ
ครับ
มันก็เราปั่นที่รอบขา90 ถึง 100 หรือ80
ครับ
ถึง 90ก็บวกเป็น90 ถึง 100 พอเรารอบขาเรามากขึ้นความเร็วมันก็จะเกิด
ครับ อืม
ใช่ไหมก่อนเราก็จะเกิดคุณก็ทำอย่างนั้นสักพักหนึ่งแล้วคุณก็กลับมา
ครับ
สลับกันไปฮะจะได้ไม่เบื่อนั่นคือการซ้อมที่ได้ผลที่ดีนะครับไม่จำเป็นต้องระยะไกลคุณมีรอบๆสนามสัก
ครับ
อย่างในเวโรโดมเนี่ย330 เมตรผมก็ปั่นกันอยู่ในนั้นให้ทำอย่างเงี้ยที่ไหนก็ได้ที่คุณสะดวกแถวบ้านนะครับซ้อมนะฮะก่อนที่จะไปเสาร์อาทิตย์ไปเล่นอะไรเงี้ยร่างกายเราต้องพร้อมก่อน
ครับ อ่า ต้อง warm up warm down ต้องเตรียมความพร้อมพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
นอนให้เพียงพอนะครับ
ครับพี่ช้างแม่เสียดายจังเลยวันนี้เวลาหมด
โอ้โห เวลาหมดซะละ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ช้างนะครับในช่วงปั่นเข้าเส้นนะครับแหมวันนี้พี่ช้างก็มาในช่วงที่สองด้วย
ขอบคุณ มาแจมกับท่านผู้ว่าด้วยนะครับที่ไหนชัยนาทนะอย่าลืม
ครับ ครับ
นะครับ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปั่นเข้าเส้น